สวัสดีค่ะ Bonjour à tous et à toutes นะคะ ตอบคำถามของคุณกระต่ายนะคะ ที่ถามว่า ถ้าเข้าฝรั่งเศสมาด้วยวีซ่า de long séjour เราต้องรอให้วีซ่าใกล้หมดก่อนไหมคะ แล้วค่อยขอ carte de séjour หรือสามารถขอ carte ได้เลยไหมคะเอ่ออันนี้นะคะ ถ้าเข้ามาประเทศฝรั่งเศสแบบแต่งงานแล้ว แล้วก็มีวีซ่า type D แบบ long de séjour หรือว่าเรียกภาษาไทยก็คือวีซ่าติดตามสามีแบบระยะยาวนั่นเองนะคะ ก็จะต้องรอให้วีซ่านะคะใกล้หมดอายุก่อน สอง หรือ สาม เดือนนะคะ แล้วแต่เขตถึงจะสามารถขอ carte de séjour หรือว่า titre de séjour ได้ เรียกภาษาไทยมันก็คือแบบเออบัตรคนต่างด้าวอะเนาะ อันนี้ก็ต้องติดต่อ préfecture นะคะ หรือว่าที่เขตของที่คุณกระต่ายอาศัยอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะขอแบบออนไลน์ได้ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ préfecture นะ ซึ่งอันนี้นะคะก็แล้วแต่เขตค่ะ อย่างบางเขตนะคะ อย่างเขตที่แม่อยู่เนี่ย เขต แปดสิบสาม วานะคะ ก็จะให้ส่งอีเมลเข้าไปที่เจ้าหน้าที่ที่ préfecture นะคะ แล้วเขาก็จะตอบมาค่ะว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ค่อยส่งเอกสารทางไปรษณีย์ไปให้เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็รอรับ récépissé นะคะ หรือว่าใบแทนก่อนที่จะได้รับการ์ดตัวจริงเนี่ยอีกทีหนึ่งที่บ้านสวยๆ รอสวยๆ เลยค่ะ แต่สำหรับบางเขตนะคะ เขตอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะให้มีจองคิวบนอินเทอร์เน็ตนะคะ คือบนเว็บไซต์ของ préfecture นั่นแหละ แล้ววันที่จองคิวได้เนี่ย ก็จะต้องเตรียมเอกสารต่างๆ แล้วก็เข้าไปยื่นนะคะ คือที่ฝรั่งเศสมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละเขตเนี่ยเขาก็จะมีการทำงานที่ไม่เหมือนกัน มันไม่มีการแบบเออ synchronize อะเนาะว่าทั่วประเทศต้องเหมือนกันอย่างงี้ ก็เหมือนประเทศไทยอะเนาะ บางอย่างก็ง่าย บางอย่างก็ยากเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ขอให้โชคดีในการต่อบัตรค่ะ Bon courage.